เอาไว้บอกหนึ่งสองสาม
เฮ้
เฮ้ย
ย จริงๆเนี่ยมันนอนไม่ได้เยอะกันหรอกเพราะว่าเนี่ยชอบนอนนอนได้สี่
ไม่ยินนอนน้ำเพื่อน
ชอบนอนได้สี่
อ๋อถ้านอนมาได้สี่มานอน
อ๋อพี่อาร์มชอบนอนสี่ชอบนอนได้สี่คน
มันมีหมอนสี่อันไอเลยว่ามันนอนได้สี่
อ๋
อ๋อ
นอนยังไงแล้วก็ได้สี่
อ
เออ
พี่ไหมหาพี่ไหม
มากห้องน้ำดีมาก
อันนี้มันบ่เกี่ยวกันพี่
เหรอ
มันเป็นแบบ option เสริม
เอาซ้ำเสริม
สำหรับการเหตุงานกลุ่ม
โอเค
นะ
ใช่ค่ะเอาช่างเสริม
เอาต่อไป
อันนี้
ห้องพักชั้นแรกนะครับทุกคน
ห้องนี้ก็ดีมากตรงข้ามสระว่ายน้ำเลย
ออกมากับเชิญลง
ออกมาดิ
ใช่ค่ะ
จวนเลย
หันเมาเราละละเมอกับยางลงแล้วก็ไปเลย
ยางลงเลย
เอารับรับรับหนึ่งสองสาม
เอาหลับ
โอเค ไอซื้อสาธิตเองไอ้ขอโทษนี่ทุกคนปะ
เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้นสองกันขอบคุณครับน้องชั้น
อ่ะ
ค่
หนึ่งนะฮะ
เราจะ
ะ
น้องชั้นหนึ่ง
อันนี้นี่จะเป็นโซนทะลุไปเดี๋ยวเราพาไปดู
แมนเป็นบ้านอีกหลังนะฮะเดี๋ยวเราขึ้นชั้นสองกัน
อันนี้ มีสามชั้นเลยพี่แม็ก
แมนครับ
งานสามชั้นพูดว่าสองหลังนี่หลังละสามชั้นนะเนี่ย
อ๋อ หลังละสามชั้น
เรามาดูชั้นสองก่อน
ชั้นสองกว้างมากโอ้โห
ขึ้นมาชั้นสองนี่ก็จะเจอกับนี่เลยวิวด้านล่างอันดับแรกเลย
ชั้นนี้วิวสวยแล้วเดี๋ยวไปเจอชั้นบนวิวสวยกว่าอีกทุกคนดูกว้างขวางมากตรงนี้กะผู้ใดอยากเป็น feel ชิวๆก็ขึ้นมานั่งบน้นี้ได้นะครับ
โอ ยมองสะอ่อนมองนี้ไหมป้าขอโทษดีไหม
เป็นเสาร์เราอื่นมาจิบกาแฟหรือว่าตอนเย็นนี่มานั่งจิบเบาคุยกันอย่างนี้ก็ได้นะครับ
เนียนเปิดใจสาวแต่
เนาะ นี่
ไป
ห้องนี้ใครอยู่ห้องนี้ใครอยู่
อ่ะห้องนี้ใครอยู่ห้องนี้ใครอยู่
ก็ก็ก็
ฮัลโหล เปิดประตู
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
นี่ครูแดงว่าหอดแล้วนะครับ
ของคุณแนกตัวนี่
สวัสดีครับมาวัดกับมันก็ไว้อยู่คือเก่าอยู่พี่น้อง
ป้าหอมหอมเพื่อนคือหอมเนี่ย
เออ
หอมเพื่อนคือหอมเนี่ย
ของเขาขึ้น
สวัสดีครับพี่น้องนะครับผม
มองหอม
ตอนไหนตอนหลัง
ซื้อบัตรซื้อบัตร
อายไหม
ฝากขายบัตร
ซื้อบัตรซื้อบัตร
อายไหมแล้ว
เนี่ยขายบัตรเนี่ย
พี่น้องนะครับฝากซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับวันนี้กลุ่มปิด อี พี ที่เท่าไหร่นะฮะ
อี พี ที่ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าครับผม
ห้าห้าสิบเก้านะ
ผม
เจ้าหล่อผ้าขอว่าหาที่เก็บ
ครับผม ที่พอหลงตีร้อนหน่อยตัว อี พี ที่ห้าสิบเก้านี้นะครับพี่น้องตะลุยเขาใหญ่มีกิจกรรมมากมายต่างๆนะครับมีกิจกรรมให้เขาเห็นแต่จะเป็นกิจกรรมอย่างนั้นให้ทุกคนเขากลุ่มก่อนและทุกคนจะรู้เพราะว่าวันนี้ตารางออกมานี่ยาวเหยียดพี่น้องมีการแบ่งทงแบ่งทีมพร้อมเพราะฉะนั้นนะครับอย่าลืมซื้อบัตรราคาเท่าไหร่นะฮะ
หนึ่ง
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 ร้อย
ร้อย
ร้อยยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
เก้า
เก้า
เก้าบาทเหมือนเดิมเท่านั้นนะครับ
บาทราคาเดิมครับผม
อี พี ที่ห้าสิบเก้าเด้อพี่น้องยูริอาบน้ำอยู่ครับเข้าไปเลยครับ
เดี๋ยวไป
หยอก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 เอายูริทักทายแฟนคลับไหมยูริ
สวัสดีครับ
เออ
เสียงข้มวนแถมคือกองดีแล้ววะ
เดี๋ยวได้เดี๋ยวว่าเรา
เออ
ขี่อยู่ก็ยังบอกวัน
เอาเพลงหนึ่งเพลงหนึ่ง
เพลงหนึ่งยูริแล้ว
เอาไปเลย
เอาไป
เอาเอาแอร์ห้อง
เอาไปดิ
ข้างนอกอาบน้ำนะครับทุกคน
เว้ย ช็อตฟิวให้
อันนี้ก็จะเป็น
นี่คือการ
ห้อง
ของ
ของพิธีกร
ของพิธีกรนะครับผม
นั่นสี่คนไหมนี่
นอนสี่คนครับนอนสี่คนหาคนใดมาเลยครับ
นอนสี่คนครับ แต่น่าจะเดี๋ยวน่าจะเป็นน้องเวฟพี่ฟู
แม่ครับ
เอ่อเดี๋ยวเขามา
อันนี้ก็คือกันครับที่นอนทุกห้องในสามชั้นนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับทุกคนนอนได้สะดวกสบาย
นอนแล้วได้สี่ครับผมนี่ไง
โอ้ ระวังสีมันสีเปลี่ยนใส่ที่นอนเพื่อนออกแล้วแล้ว
เดี๋ยวจะบอกว่าที่นอนกว้างขวางแล้วก็นุ่มมากมีทีวีอำนวยความสะดวกแบบสุดยอดแห้ง
ใช่ครับมีครบหมดครบหมดผู้ใดอยู่สั้นสุดท้ายมาหนึ่ง
อันนี้ ว่ารู้แล้วอันนี้อันนี้สั้นสองอันนี้
เอา สั้นสองโอ้
สั้นสามเนี่ยเขาก็ได้เขับไปเบิ้งนี่ได้เนี่ย
ทำแม่นอัน คือว่ากิ่งกุลุกุลุก็มากบอก แต่นี่
แต่เป็นมือเรียก
แต่แต่บันไดเขาไม่ชันนะบันไดเดินสบายมากทุกคนไม่ต้องห่วงว่าอยู่ชั้นสูงไม่ได้เดินชันนะฮะ
ว้าว
อีกสองห้องเหมือนกันเหรอ
อีกสองห้องเหมือนกัน ห้องนี้ยังไม่มีคนมาอยู่นะครับผม
ยังมีคนมาอยู่ห้องใหญ่ขึ้นกันนะครับพี่น้อง
ห้องซ่อมกันเลยไงไงทำกันเลย
บอ
อันนี้ห้องใครเนี่ย ก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดูอ๋อพี่ป๊อก
ออกดู ทีมงานมันอยู่ห้องนี้
โอ้ทีมงานของทีมงานตัวเนี่ย
เขาแต่ว่าคอเพื่อนมาโอ้
โอ้
รบกวนเวลานอนเพื่อนก่อน
รบกวนไม่ได้
เอาให้ให้เพื่อนได้พักได้ผ่อนก่อนนอนเมื่อคืนอันไปงานลากดึกกันมากนะครับทุกคนครับ
อ่า โอเค พี่ป๊อกกี้เร็วเฮ้ยอันนี้ก็ออกรถใหม่แล้วเนี่ย
เรียน
ดีใจน้ำเด้อ
เฮ้ย
บอกข้ามๆ
ดีใจน้ำ
มีคนนั่งหรือยังคะ
มีคนนั่งยังนะคะ
คือขึ้นเธอเลยเธอเลยกันทุกท่าน
หัวจักมันก็ต้องสมากัน
นอนเลย นอนนอน
เฮ้ยเขาจิ้นกันเด้อหาไปเด้อ
เขาเลือกเขาคือบอลเลือกว่าถ้าตกไปอัน
ตายานให้
คำก่อน
อันผู้เวลารักคุณเขาก็เรื่อง
ฟังคุณข้าเจ้าขึ้นเรื่องนะฮะ
เอออะไรนั่นเนี่ย
เขาสีหาเปล่า เขาสีหูว่าเขาอยากกินแล้วมัน นี่ชั้นนี้ดีมากเบิ้ง
ยังไปบอกเดี๋ยวโทรศัพท์พี่มอด
จิมว่าแบบนี้นะครับนี่
เนี่ย
นั่งชิวตอนเช้านะฮะแต่ว่าตอนนี้อาจจะมาซิ่วกันได้นะเพราะว่า
เพราะว่าเดี๋ยวไปแอบเขาจังหน่อยนึงครับ
แดดฮอนนี่นะครับแต่ว่าบรรยากาศดีมากนะครับวิวสามร้อยหกสิบองศานะครับทุกคนครับ
แมน
และบอกเลยว่าวันนี้เรายังมีกิจกรรมอีกเยอะพี่น้องนี้ spoil นิดนึง
มีอย่างเนี้ยมีอย่างเนี้ย
อ่ากิจกรรมวันนี้นะฮะที่มีอันนี้ขับรถ เอทีวี
เอที วี
นะครับบึ้นๆแบบนี้เลยนะฮะ
เป็นการแข่ง
มีแข่งขันพร้อมนะพี่น้อง
ว่า
เป็นไก่
รูปแบบเนี่ยเป็นเป็น
บอส
<laughs> เพราะว่าอะไรแข่งขันแบบนี้
เป็นเป็นเป็นแอป
อ๋อ
เป็นแอปโจ๊ก มีแข่งขัน เอ ที วี นะครับผมแต่ละทีมเนี่ยต้องแบบได้แบบได้ว่าได้ได้แข่งกัน
ครับ แมน
เดี๋ยวเราไปดูกันในกลุ่มปิดว่าจะมีกี่ทีม
แมน
ที่เรามาแข่งขันกันเนี่ยซื้อบัตรจองตั๋วเลยครับผมพี่น้อง
ใช่ครับ จิมลิงจิมลิงหลากหลายกิจกรรมบอกเลยว่าวันนี้สนุกสนาน
เอาทีนี้ไปต่อชั้นสี่กันนะครับผม
มากๆบอก
จะไหนล่ะ
เออ
โอ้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 
เอาชั้นสี่ไหม
บอมีบอมี
โมมี่เหรอโอเค
บอมี
สามชั้นพี่น้อง
พื้นที่กว้างขวางมากนะครับพี่น้องครับแล้วก็ไม่ได้มีแค่หลังนี้หลังเดียวนะครับเขาเรียกว่าเป็นบ้านแฝดเนาะเป็นบ้านแฝดเป็นตึกแฝดอีกฝั่งนึง
ภูวิลล่าสามารถทะลุหาได้
แม่นะครับด้วย
เออ
แม่
ทะลุเอ้ยทะลุอะไรวะ
ใส่บ่ได้ ใส่บ่ได้
ตลกละตลกละ
มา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  เดี๋ยวพาไปดูอีกหลังนึงครับ นี่ประตูเขาจะเปิดเชื่อมหากันแบบนี้ได้เลยนะฮะเรามีคนเข้ามาหลายเนาะ
อ่า อุ้ย
เหมือนกันหมดเลยนะ
อุ้ยหลังนี้หลังหลังนี้สวยหลังนี้สวย
มันคนละมุมเลยสวย
มันแบบมันมันกลับด้านกันเนาะ
มันเหมือนกับด้านนี่เหมือนกันเลยสะดวกสบายเหมือนกันเนี่ยเขามากนะครับพี่น้อง ฟังก์ชันการใช้งานทุกอย่างเหมือนกันโอ้โห
นี่เห็นว่า
เพิ่งเปิดแอร์ไว้ก่อนครับเย็นมากมากนะครับทุกคน
เย็นมาก
เวลาหิวข้าวใครอยู่ข้างนอก เออเฮ็ดกับเขาสู้กินนะครับ
เอาเขาสั่งได้พร้อมบ่
ได้มีกับข้าวเป็นเขาเรียกว่าเป็นรวมร้านอาหารในละแวกนี้ที่แบบอร่อยอร่อย
ๆใช่พี่
อ๋อ
คุณไม่ต้องห่วงว่าบางคนมาแบบอุ้ยเฮ็ดกับเขาบ่เป็นบ่ได้ซื้อกับเขามาสั่งได้เลยนะครับพี่น้องครับ
เออ
สะดวกสบายสะดวกสบายมากๆราคาไม่แพงด้วยนะครับแม่นะ
บ่บ่แพงพร้อมบ่แพงพร้อม ตามสั่งจานละห้าร้อย
สำหรับสำหรับสายแบบว่าสายคู่เนี่ยต้องมีหนังสือนี่ด้วย
บอแมนเขาไม่ใครพาเล่นอย่างนั้น บอบอบอเบอร์เบอร์
ที่ไหน
บ่เป็นเปตอง
อันนั้นเตียง เตียงกอง โอ้ยเนาะ นี่พี่น้องอุ้ยเราจะมาดูกันว่าในกลุ่มปิดใครจะเป็นคนแพ้สรุปได้ชนะ
โอ้
ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้ประมาณนี้
ประมาณนี้
อันนี้
แต่ว่า
โอ้
อย่างนี้คือการในของคาราโอเกะเหมือนกันห้องคาราโอเกะเหมือนกันสามชั้นมีห้องนอนใหญ่เหมือนกันนะครับทุกคนครับแต่ว่าตอนนี้ก็อยากไปกับน้องๆรถทัวร์มาหอดแล้วนะครับทุกคนเพราะว่า
คือกันอ๋อคาราโอเกะ
อดใจไม่ไหวแล้วที่จะพาทำกิจกรรมสนุกๆนะครับบอกเลยว่าครับกิจกรรมของรีสอร์ทนะครับ The Jazz Pool Villa เขาใหญ่มาแบบเต็มที่นะวันนี้ม่วนกันแท้แน่นอนนะครับทุกคนครับเติมความสุขเติมใจให้อิ่มพร้อมกับการไปทำงานต่อนั่นเองนะ
เนี่ย อย่าลืมซื้อบัตรนะครับผมจองตัวเพราะว่าวันนี้เป็นครั้งแรกของน้องๆแดนเซอร์หญิง
แมน
ที่ได้แบบมาเที่ยวกันกับแบบครอบครัวโตเกียว
แมนครับร่วมกับพี่เล็กแบนโซด้วยนะฮะ
เรียกว่า เหนือสิ่งอื่นใดขอบคุณสปอนเซอร์ใหญ่อีกสักหนึ่งรอบนะครับผมขอบคุณพี่เล็กแบนโซที่จัดทริปดีๆแบบนี้ให้พวกเราทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับผมวันนี้กับคอลเลกชันคอลเลกชัน
สิ่ง ครับผม อ่า ครับผม คอลเลกชัน
คอลเลกชันเชื่อ
เสื้อคอลเลกชันเสื้อ
คอลเลกชันเสื้อใหม่
ครับผม
เออ สวยมากวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวสิแจกกันน้องๆนะเหมือนกัน
แมนจะรอรอทุกคนมาถึงกันก่อนเนาะ
สองสี ครับไปเขากลับไปบ้านเขาดีกว่าเดี๋ยวคุย
กำลังมา อีกประมาณครึ่งชั่วโมงมาฮอดครับผม
อีกประมาณครึ่งชั่วโมงบอก
ว่าดุนครับผม
เพราะว่าขี่เร็วบ่ได้รถบัสเราขี่เร็วบ่ได้ล้อมันอีหลุด
เอารถยังแข็งแรงอยู่ ไม่ด้วยความที่ห้างมันเป็นเขาเป็นอย่างแล้วห้องก็ต้องขับขี่ปลอดภัยไว้ก่อน
นี่ spoil อุ้ย
อุ้ย
spoil
อุ้ย
อะไรนี่
spoil
อุ้ยอะไรอะไรอุ้ย
อุ้ยอย่าอย่า spoil อย่า spoil นะครับอย่า
ไม่
อันนี้ดิ
spoil
อุ้ยนี่แม่ไม่อย่างหนักไข่ต้มเหรอเนี่ย
ขึ้นไหนเขีย
อย่า spoil นะครับผม
อุ้ยอะไรอ่ะ
เป็นเป็นเกมนะครับเป็น
มันเป็นเก
อันนี้เป็นเป็นเกมที่อยู่ในเอาปีเปลี่ยนสองนี้รีบะเนี่ย
อุ้ย มี
สิไปเล่นอยู่ไส
มีเพิ่มมีสนามให้หมดเลย
หมอ
แม่น
เนียน
ขับรถ เอ ที วี ก็มีสนามนี่ ยิ่งธนูก็มีสนามมีสนามให้หมดเลยนะครับฟุตบอลก็มีแต่ว่าอันเขาบอกว่าโกให้เร็ว
เฮ็ด
โอเค
โกยังบ่เร็วแม่นโกให้เร็วนี่นะ
นี่อันนี้ครับผมอันนี้ก็หลุด spoil ไปแล้วเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่อยู่ในกลุ่มปิดของเรา
แม่นแต่ว่าถ้าอยากเห็นว่าเนี่ยสิเอาไปเฮ็ดอีหยังเนี่ย
ตึกป่า
ต้องเบิงต้องซื้อบัตรจองตั๋วร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมนะจ๊ะ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทอย่าลืมซื้อบัตรจองตัวนะครับผม
เออไปไปเข้าเขาไปงานอ่านเย็นๆอยู่ข้างใน
เออเอา
เข้ามาเข้ามาตามเข้ามาเลยตามเข้ามาเลย
ขนาดบรรยากาศช่วงเย็นยังแบบดีขนาดนี้ช่วงแบบตอนเช้าจะดีขนาดไหน
เอาอันมานั่งสปอยเนี่ยว่ามีหยัง
มานั่ง spoil เนี่ย
เอานั่งทางไหน
เอาเอามาเอามา
แอบ spoil แล้วบอกว่ามีชาลง challenge นะ
เอาหยังห้องเลยวะ
เอามา spoil ในห้อง
เอาระวังนี่ระวังรอดนี่ขอบคุณกำลังใจที่เลยที่เลยบอกว่ากินทาได้
ขอบคุณครับกินรอได้เลยกินเลยกินข้าวเลยแม่ค้า
กินรอได้ไม่หิวขอบคุณเลยค่ะ พี่น้องตอนแรก
ว่ามันหย่อนเสียงข้างหน้าผมดีกว่า
แทงเข่าบอกเอาไปเปลี่ยนฟังบอกเอาเปลี่ยนฟัง
สิตั้งใส่หยังดีวะ
ตั้งใจไอแพดมาเลย
กองอยู่บอกไหลบอกเออนี่ก็อยู่ เรามานั่งคุยกันเฮ้ยตอนนี้เราเรามานั่งกินข้าวสั่งข้าวว่าเป็นกินข้าวเด้อ
เมื่อนี้สั่งเข่ามากนะครับผม
นี่แหละอาจารย์
หิวเข่า
อาจจะสั่งสิโก้มาไม่ลองกินกันนั่งคุยกันฟัง นั่งเดี๋ยว ฟ้าผักไหลไง
มามาจัดซื้อกับพี่น้องเอออยู่ผู้ผู้อื่นผู้วิลล่าเขาใหญ่นะครับผมวันนี้โตเกียวมิวสิก แบบว่ามาเที่ยวเขาใหญ่กันแบบเต็มระบบกันมาก
แอนครับ
กิจกรรมคือแบบสนุกมากอยากให้ทุกคนซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดนะครับเด้อ เขาบอกให้คอนเข้ามาเตี๋ยว
บัวก่อนสิเว้าพี่น้อง ก่อนจะเว้า
ซาลาเปาทอดเป็นไง
อัน เดี๋ยวซ่องซิมพร้อมกันนะความขยับไปก่อนมันอีสเออมันเนี่ยบ่เห็นโอ้ยข่อยก็ว่าข่อยเนี่ยบ่เห็นข่อยใส่แว่นดำ
ไม่เอา ซาลาเปาทอดแบบซาลา
ตอนแรกมองเป็นว่าเป็นละมุดก็เลยถามมัน แช่ตู้เย็นไหมครับ ผมบอกไม่ใช่ซาลาเปาทอด
ซาลาเปาทอดว่าแต่ไม่เคยกินนะเดียวจิ้มกัน
อืม เป็นไส้หวาน
อืมก็หวาน
อร่อยนะ
เอาแกะไหมล่ะ แบบแบบ
ห้องของเขา
ข้าวเหนียวเขา
แกะไปอยู่ อืม อร่อย
อร่อย เอาพี่แม็กซ์ spoil กิจกรรมหน่อยเร็วแบบแม่ๆเขาถามกันมาเนี่ย
บออ่ะเดี๋ยว spoil กิจกรรมนะครับทุกคนครับวันนี้บอกเลยว่ากิจกรรมเยอะมากนะครับบอกว่าจะเป็นอันนี้ ขับรถ เอ ที วี
เป็นยังไงไงที่วีเนี่ยระยะแบบเข้าผ้าแบบศิลปินไปแบบไปเรียนจิตผจญเจออะไรบ้างใน mission ของเรา
mission ของเรานะฮะบอกเลยว่าแคมเปญนี้นะฮะสนุกแน่นอนนะฮะอยู่ที่ว่าความสามารถ
ของแต่ละทีมด้วย
แมนเพราะว่าต้องใช้ความสามัคคีกันนะฮะในแคมเปญนี้นะครับทุกคนครับต้องสามัคคีกันนะครับเป็นสิปานแคมเปญนี้ได้นะครับคุณ แล้วก็อีกหลากหลายกิจกรรมนะครับถ้าใครอยากดูนะฮะ ต้องซื้อบัตรจองตั๋วนะครับทุกคนครับจิ้มลิงก์ได้เลยที่ปักไว้ให้ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทเหมือนเดิมกับ อี พี ที่ห้าสิบเก้านะครับ
เดี๋ยวเราเรา
กับอี พี ที่มีชื่อว่าเติมฮักเติมใจที่เขาใหญ่กับพวกเราโตเกียวมิวสิกปีสอง by แบโซ
ต้นทับใจที่เขาใหญ่กับพวกเราโตเกียวมิวสิกปีสอง by แบนโซ
โย่ ติ๊ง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 
มีโค้ช โฟกซองจริงๆวันนี้น้องอาร์ตเตรียมกีตาร์
นี่เห็นไหมล่ะ
มามากันมากันไว้
ไม่ต้องห่วงวันนี้เรามีเสียงดนตรีนะครับทุกคนครับเอาเบาก่อนเดี๋ยวขออยากไปเอาซ่อนโอเคกินเขาจะข้ามก่อนเด้อ
ไม่ต้องห่วง ขออนุญาต spoil แบบพ่อแบบ
พิธีกรในที่เขาพี่น้อง
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม พิธีกรให้ได้กินครับพิธีกรหล่อมาก <laughs> ขอบคุณครับผม อร่อยมากๆของของดีเมืองโคราชถุงใช่ไหมครับ สวัสดีครับสองหนุ่มสวัสดีครับทักทาย เอฟ ซี โตเกียวมิวสิคทุกท่านนะครับผมอย่าลืมนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ตอนนี้เป็นกำลังใจให้พวกเราหน่อยนะครับระหว่างที่รอทีมงานโตเกียวมิวสิกเดินทางมานะครับผมเนอะ เรามา spoil กันก่อนว่ากิจกรรมใน อี พี ที่ห้าสิบเก้าของเราเนี่ยกับตอนที่มีชื่อว่า โตเติมฮักเติมใจที่เขาใหญ่กับพวกเราโตเกียวมิวสิกเติมฮักเติมใจที่เขาใหญ่อ่ากับพวกเราโตเกียวมิวสิกปีสอง by Van So
แม่เรากินที่ไหน
นะครับผม
ตู้เย็น
กิจกรรมวันนี้ของเราเนี่ยอันดับแรกที่อยากแบบเปิดขึ้นมาเป็นปฐมฤกษ์ก่อนเลยเนี่ยเพราะทุกคนมาหอดอยู่ที่ที่พักเอกเกษตร
เอาบัวไปสิ เออ
เตรียมตัวให้เตรียมตัวกันสักแป๊บหนึ่งเสร็จปุ๊บชาร์จเลยครับผมเข้าไปอยู่ที่กิจกรรมแรกเนี่ย
จากนี้ไปเซเว่นบอก
ขับรถ เอ ที วี
ขี่ไปอีกสองโล
เมียนขับรถ เอ ที วี แล้วก็เราจะมีแคมเปญที่ว่าเป็นแบบไม่ใช่แคมเปญเป็นภารกิจ ให้แต่ละทีมได้ทำภารกิจว่าเป็นการแข่งขันกันอ่า
เป็นการแข่งขันกันเหรอพี่น้อง
เราแต่แต่แต่ละทีมเนี่ยเขากับท่านจะดูเดี๋ยวมา ผู้ใดสิจะอยู่ทีมไหน
เพราะจะมีจับฉลากเนี่ยพี่น้อง
เราจะไปจับฉลากกันเนี่ยว่ากองกล่องโตเกียวมิส t รีนะครับผม
นี่
กล่องโตเกียวมิส t รี
มาดูกันว่าใครจะได้อยู่กลุ่มไหนกับใครอะไรยังไงนะครับทุกคนครับ
จะไม่มีการแบบว่าอุ้ย fix ตัวไว้แล้วคนนั้นคนนั้นอยู่กับคนนี้คนนี้อยู่กับคนนั้นไม่มีใช่ไหม
บอบอ จับเอาเลยครับใครจับได้อยู่ด้วยกันอยู่เลยนะครับ นะครับพี่น้อง
อ่าใครเชียร์ใครเชียร์คนไหนอยากอยากให้อยู่ด้วยกันบ้าง
อ่าคอมเมนต์คอมเมนต์เข้ามา
คอมเมนต์เข้ามาหน่อย
คอมเมนต์เข้ามา หรือว่าผู้ใดยิ่งอยากเห็นว่าใครอยู่ด้วยกันอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วเขาหน้านะครับพี่น้องครับโอ้ยมาขออยากกินข้าวไปน้ำหนึ่งเด้อ
เนียน
กินกินไปด้วยเมาไปด้วย
อืม
อืมแสบแล้ววะ
น้องชอปเปอร์ไม่สบายนะครับทุกคนครับ
ชอปเปอร์เป็นเหมือนเหมือนจะเป็นแบบเป็นไข้หวัดใหญ่เนาะน้องก็เลยขอ
อืม
พี่ช็อป
ลานะคะ
พี่ช็อปไม่สบายนะครับ
แม่นะครับ
เลยไม่ได้มาด้วยเสียดาย
ทีแรกแม่จะไปรับ
ครับผม
แต่ว่าน้องไม่รับ
เพราะว่าหมู่บ้านจิมาน้ำกันแต่หมู่บ้านมาแม่เนาะ
อืม
จะมาพร้อมกับแม่เมื่อวานนี้ ก็เลยพอแต่มาน้ำกันนะครับเพราะว่าวันนี้แบบว่า
ขอพี่พักหน่อยดิ ดูแบบ
บอสบายหลายคนนะครับพี่น้องว่าอาจจะด้วยแบบอากาศนะด้วยอากาศช่วงนี้มันเปลี่ยนนะครับ
ไม่สวย เขาขอน้ำเพิ่มหน่อย
แอนนี่ไม่สบาย
แม่นครับ บรรยากาศมันเปลี่ยนนะครับทุกคนทางล้างมือฝนตกทางล้างมือแดดออกห่อนว้าย ก็เลยอาจจะป่วยอาจจะไข้กันแน่นะครับทุกคนก็ช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่น้องทางบ้านนะครับเพื่อสิได้มาเบิ่งกันนี่ล่ะเบิ่งโตเกียวเฮาเนาะป่วยล่ะ บ่ได้มามวนหนาหาน้ำเฮาเด้
เอาพี่น้องตอนนี้ใครซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิดแล้วเม้นหนึ่งมาหน่อย เม้นมาแนวว่าซื้อบัตรจองตั๋วเข้ากลุ่มปิด อี พี ที่ห้าสิบเก้าแล้วค่ะ อ่า
สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีนะ
สวัสดีครับผม พิธีกรท่านได้กินข้าวอยู่พี่น้อง
เขาเดี๋ยวมีน้ำจิ้มเจียวฮะน้ำจิ้มเจียว
หมดไปทัวร์เรื่องถึงแบนเนี่ย
สวัสดีครับทุกคนครับ
ขอกินพิธีกร
อืม
โอ้ย ถ้าได้กินข้าวที่หน้ามันบอก ก๋วยเตี๋ยวนี่ใกล้ๆนี่
พิมพ์หนึ่งโอ
เตี๋ยวไปก๋วยเตี๋ยวนี่ใกล้
ป้าพี่น้อง
โอ้ทุกคนซื้อบัตรแบบจองตั๋วกันแบบว่าไว้ไว้กันแล้วเนาะ
หรือ
จองตั๋วไว้กันเยอะมากนะครับรอดูเลยนะครับเย็นนี้นะครับทุกคนครับ
หรือสั่งมาอีกก็ได้
อุ้ยเดี๋ยวขอขอเมาส์หน่อยเมื่อวานนี้
โอ้ยมานี่
ยังไง
โตเกียวมิวสิกขายบัตร
เมนูอยู่นี่สั่งให้เขามาส่ง
จักใบเอาบอจักใบเอาว่าจะวะ
เมื่อวานคิดว่าขายจากใบครับเอ้ยหรือบอสโค้ดแล้ววะ
นี่เมนูนี่ โทรสั่งให้เขามาส่ง
โคตรแล้วแต่ว่า ปังแห้งพี่น้อง
ห้าพันใบอ่ะ
แมน เยอะมากนะครับบอกว่า
อืม
เราต้องไปที่ครับ
พี่น้องชาวเมืองเลยเนาะให้การตอบรับดีมากอยู่ที่ไอ้ไฮตากเนาะไฮตากเขาจะว่าไฮตาก
ไปต๊อก
อยากมา
เดี๋ยวเราเอิ่นไฮตาก เออผมเสีย
อะไร
อ๋อหนึ่งหนึ่งโอ้จะซื้อสามใบเลยเหรอครับหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
อืม
หนึ่งหนึ่งหนึ่งซื้อสามใบได้บอกครับ
ตัวไปเลี้ยวขวา
ใครชอบพิธีกรบ้าง
ช่วยนี่เราเลี้ยวขวาไป
เว้ย
เอิญไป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 น้ำฝ่าไปน้ำกัน เดียวมันสิอันนี้
ขอบคุณนะครับช่วยกันขอมาหลายแห่งบอกเลยตอนแรกมวลมวลแท้ๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมาลุ้นกันมาดูแบบว่า น้องๆแดนเซอร์นะครับทั้งสิบสองคนนะวัน ที่เป็นยังไงเอ้ยไม่ใช่แค่น้องๆแดนเซอร์หญิง น้องๆแดนเซอร์ใช่ไหมกับมี่ที่ยังบ่ได้เคยมาน้ำห้อง
อืม
แมนนะครับ
พร้อมกับศิลปินด้วย
แมนครับ ถือว่าทั้งศิลปินแดนเซอร์แล้วก็ทีมงานน้องมือนี่ก็ได้มาเป็นทริปรวมกันว่า เป็นทริปใหม่ๆนะครับทุกคนสำหรับทริปนี้นะครับที่เขาใหญ่นะฮะ ย้อนว่าว่าเออมื่อนี่ พี่เรียกก็อยากให้ทุกคนได้มาพักผ่อนนะครับทุกคนได้มาแบบเออผ่อนคลายบรรยากาศเนาะ
ใช่ ต้องขอขอบคุณพี่เล็กแบนโซด้วยนะครับผมที่สนับสนุนค่ายโตเกียวมิวสิกมาเป็นอย่างดีนะครับผม
แมนครับ แมน
ล่าสุดล่าสุดคิดอีกแล้วคิดคิดอีกแล้ว
ยังไงครับยังไงครับแม่
ยังไงครับแม่
ล่าสุดคิดกำลังคิดคิดจะพาเด็กๆไปอีกแล้ว
ไปไหนแม่
ว้าไปไหนเนาะ
เดี๋ยว
อุบไปก่อนเหรอ
ไม่ได้อุ๊บ กำลังเสนออยู่
กำลังเสนออยู่
แกกำลังคิดที่จะพาไปอีกอยู่ว่าแต่ว่าถ้าคือพาไปหมดนะ
อืม ครับผม
อืม
ก็อาจจะแม่เนี่ยเสนอไป แม่เสนอไปเวียงจันทร์
ครับผม
แต่ว่าวันนี้นะคะวันนี้ เอฟ ซี ขาวันนี้พี่เล็กจะเปิดโผชื่อ เพราะว่าอ่าเดือนมีนาน่ะประมาณวันที่สิบถึงสิบสามใช่ไหม
ครับผม
บอสบอสมีบอสน้องยูริคือศิลปินในค่ายเนี่ย
ครับ
ที่ไปกับบอสเนี่ยจะมี meeting ที่เกาหลี
ครับ โอ
อื้ม
แต่ว่า นอกเหนือจากศิลปิน วันนี้พี่เล็กจะเปิดโผคนที่จะได้ไปด้วยในกลุ่ม
อืม
ว่าจะจิ้มใครไปบ้างนะคะ ก็คืออยากให้ไปเที่ยวเฉยๆ
ไปเที่ยวเกาหลีเลยแม่ป๊
เอ้ยไม่ได้เลยนะค
ใช่
าด
รับโอ้
เพราะนั้นแล้วคืนนี้พี่เล็กจะเลือกใคร ให้ไปด้วยไม่ได้เกี่ยวว่าไปแฟนมิตหรืออะไรนะอันนั้นเข้าไปคอนเสิร์ตของเขา
ครับ
ครับผม
แต่ว่าจะให้ไปด้วย แต่ว่าพี่เล็กบอกว่าเดี๋ยวจะเปิดเปิดเผยชื่อคืนนี้ว่าใครจะได้ไป อาจจะประมาณสามคนอะไรอย่างเงี้ยสองสามคนสี่คน
สามคนอืม
แต่ว่าก็จะได้ไปร่วมทริปคือสิบถึงสิบสามมีนา
ครับผม
แล้วก็จะมีทริปพิเศษอยู่ที่จะไปหมดเลยยกค่าย
ครับ โอ
โอ้
นะคะกำลังคิดว่าที่ไหน
้ ขอบคุณครับผม
ดีมากเลยทุกคนป๊าดปุ๊บ
เพราะว่าเพราะว่าใครจะได้ไปขอบคุณไว้ก่อนเลยเพราะว่า
แม่ง
พี่เล็กก็เป็นแบบ ผู้สนับสนุนค่ายของโตเกียวมิวสิกนะครับผมที่แบบว่าน่ารักมากท่านหนึ่งเลย
น้องอาร์แก้มปองแล้ว
น้องอาเก็ต
แม็กอาร์ได้อะไรครับ
ช่วงนี้กินคอแซ่บครับผม
กินสั่งกับเขาที่อันเพิ่นมีร้านอาหารเอาไว้ให้ครับก็เลยอันสั่งเพิ่นเหมือนกันเพราะว่าขับรถมากันพากันในท่านได้กินเขามันเลยนะครับนะ วันนี้เราเดินทางมาจากขอนแก่นแลนด์นะครับทุกคนออกกันมาในช่วงเช้านะครับถึงมาถึงช่วง บ่ายนะครับบ่ายสองครับมาถึงนะครับทุกคนครับ ต้องมีไฟทาน
หกคนมีใครเนาะต้องซื้อบัตรจองตั๋วเข้ามาดูในกลุ่มปิดครับผม
เพราะว่าแม่กับอากันยังบรูกันในทุกคนว่าจะเป็นใครเพราะว่าเดี๋ยวพี่เล็กเขาจะมาบอกรายชื่อให้นะครับต้องรีบซื้อบัตรจองตั๋วกันเลยนะครับทุกคนครับพี่นักดนตรีมาไหมวันนี้พี่นักดนตรีเพิ่นบ่ได้มานะครับเพราะว่า
ไม่ได้มาครับผม
เนื่องด้วยเพื่อนอาจจะแบบว่าอยากแบบพักผ่อนนอนหรือว่าแมนครับ
อืมครับ
อยากไปเฮ็ดเวียก
อยากไปเฮ็ดเวียกวะครับเป็นบ่ห้างเวียกมาดนมันบ่แม่
อยากไปเฮ็ดเวียกครับผม
อยากไปเฮ็ดเวียกเงื่อน
โอ
อยากเฮ็ดเวียกอยู่เฮื
ก็เลย
้
อน
วาง
ห้างเวียกห้างเวียกอยู่เฮือนละโดนแล้ว
แม่ ก็เลยสวดทะลุคาง
อืม
แต่ว่าต้องซีเสื้อทุกคนนะทานตุน ใส่เสื้อทุกคนเด้อพี่เล็กทำเสื้อให้ให้ทุกคนนะ
คนละสองตัวแล้วแม่เนาะคนละสองตัว
คนละสอง ว่าจะใส่ออกงานได้
อืม น้องบอลไม่มาน้องบอลไม่ได้มานะครับ น้องบอลมากับค่าช่วงนี้มันกับค่าเลี่ยนค่าอย่างเพื่อนนะครับกับสิเดมาบางโอกาสนะครับถ้าตรงถ้าตรงมือเพื่อนมาได้มันก็อยากมาหน้ามือครับน้องบอล บอลรู้ละที่แน่ๆบอลรู้ที่แน่ๆอาร์ตแม็กต้องมาถ้าต้องมาทางพี่ <laughs> โอ้ยพี่เจน สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้
เจอกันครับ
เจอกันนะครับ ดีใจแทนน้องคนที่สิได้ไปนั่นแล้วก็ ถือว่า ฝากพี่ๆแฟนๆแม่ๆเนาะ
อืม
ในช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงที่บอยกับอันน้องยูริมันไปจัดอัน meeting เนาะใครอยากเจอบอสเจอน้องยูรินะครับก็สามารถซื้อบัตรจองตั๋วได้ในช่วงนั้นเนาะครับ
มาครับผม
ฤดูกาลหน้าเดินสายกับเพื่อนๆนะคะน้องแม็กน้องอาร์ตให้หายคิดถึงบนเวทีมีโตเกียวมิวสิก
อืมครับผม
โอ้ ยก็คิดว่ามูมูนี่แหละครับ เราก็เขาเรียกว่า เฮ็ดงานเนาะแยกย้ายกันทำงานนะครับเพื่อคุณภาพของมันโตเกียวมิวสิคครับหลายๆจะได้ว่ามีความหลากหลายในค่ายเนาะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าบ่อยากไปขึ้นน้ำมูได้แต่ว่าเฮาก็อยากแบบว่าเฮ็ดผลงานในรูปแบบในสไตล์ที่เราอยากนำเสนอเนาะให้พี่ๆแม่ๆแฟนๆได้ชื่นชมกันเนาะครับเนาะยังหักยังคิดถึงกันคือเก่าว่ามีหยังเข้าไปยังซอยเหลือกันคือเก่านะครับ
ใช่ โตเกียวมิวสิก อืม ยังเป็นครอบครัวเดียวกันเหมือนเดิมนะครับผมเนี่ยสำหรับ
แม่ครับ
เอฟ ซี ท่านไหนที่ว่าเออพอเห็นน้องอาร์น้องแม็กพี่ชอปเปอร์พี่เจนนี่นะครับผมจริงๆเราก็ยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่เลย
นะครับ แม่นครับ
อืม ซื้อบัตรจองตัวได้ที่สล็อตถูกต้องครับผม
อ่าแม่นแล้วครับบัตรราคาหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทราคาดีราคาเดิมนะครับบ่เคยเปลี่ยนราคาบ่เคยขึ้นราคามีแต่คุณภาพที่เพิ่มมากขึ้นนะครับทุกคน
ทักไปเลยครับผม แมนเพิ่มเติมคือความสนุกนะครับ มื่อนี้ห้องกับนี่นะเป็น feel แบบชิวๆมากๆกับพิธีกรไปก่อน
อยู่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันคือโซนที่ไหนนะครับนั่นคือเขาเรียกว่า The Jazz Villa เขาใหญ่นะครับทุกคนครับ ไว้ผมมากินเหมือนก่อนนอนเพราะว่านอนสร้างสีโค้งไงแห้ง
เป็นไหม อร่อยมาก
เราพี่เล็กเดินมาทุกคนพี่เล็กมาข้างหลังแล้วนะครับ เอาไหมมันคือบ่เปื่อยก่อน
อร่อยมั้ย
เปื่อยอยู่บ่ อ่าลองชิมดูนะครับ อืม พี่เจนเกาหลีไปด้วย สวัสดีทุกคนที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมซื้อบัตรจองตัวกันนะครับวันนี้บอกเลยว่าสนุกมากๆ อี พี พิเศษนะครับ อีพีห้าสิบเก้าที่เขาใหญ่นะครับทุกคนครับวันนี้ได้มาพักผ่อนกันนะครับ
อีพีห้าสิบเก้า
ไลฟ์สด
เขาเรียกว่าเติมพลังใจนะครับก่อนกลับไปสู้งานกลับไปลุยงานกันต่อนะครับทุกคนให้ว่าน้องๆหรือว่าให้พี่ๆทีมโตเกียวมิวสิกของเราเนี่ยได้มาแบบว่าเขาเรียกว่าเติมเต็มมาสูบเอาความสุขให้มันเต็มหัวใจไปเลยนะครับทริปนี้นะ
ต้อง มาแบบรีรีรีไรส์กันหน่อย
ไปไหน
ติ
ครับผม
วะ
เจอกันครับ
ด้วยพวกนี้
พี่เล็กมีอะไรมีอะไร
นี่ไง
spoil ไหมครับพี่เล็ก
มีอะไร spoil นะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้แม่คิงแอบ spoil ไปแล้วนิดนึง
spoil
เธอ spoil อะไรวะ
spoil ว่าคืนนี้พี่เล็กจะเปิดเผยรายชื่อคนที่ซื้อบัตร
เออเผยอะไรสิ แม่แม่หน้าจอแบบว่าอยากรู้เป็นใครนะใครนะ
พี่เล็กอมยิ้มอะ
เล็กอมยิ้ม
พี่เล็กอมยิ้มแล้วอะ
ใช่ใช่แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะมีพิเศษเราจะมีเพิ่มเติม
อ่าต้องรอติดตามนะใคร
อ่า
เพิ่มเติมเพิ่มเติมแต่ไม่ได้เป็นแฟนมีนะพาไปเที่ยวเฉย
อยากรู้ โอ้โห
เออ
ต้องซื้อตั๋วนะครับมารอติดตามว่าจะเป็นใครนะครับทุกคนครับเอ้ย
อ่าไปเที่ยวเฉย
อาร์ตแม็กส่งลิงก์ให้เองบ่จ้า
เราจะมีทีมแอดมินนะครับผม
<laughs> เดี๋ยวที่มีที่แมนนินเพิ่นนะครับเดี๋ยวจะเป็นคนรับนะครับผม
ใจเย็นๆนะคะแอดมินได้ส่งให้เนอะ
กดรอแล้วในกลุ่มนะครับทุกคนขอบคุณมากครับ
จริงไม่แบบนี้นะ
ตอนนี้บอสยังมาไม่ถึงนะครับบอสกำลังเดินทางมานะครับผมทุกคนครับอดใจรอนะฮะเดี๋ยวใครอยากเจอบอสนะครับทุกคนมาเจอกันได้ในกลุ่มปิดนะครับผม
เตียง
ประกาย
ครับ
อืมอร่อยหนูขอแห้ง
อร่อยมาก
พี่แม็กซ์พี่อาร์อันนี้ของพี่เล็กตัวที่เราจะ
ครับผม
tie-in ในในเกมเรา
อ๋อโอเคครับ
ครับผมอันนี้ก็จับจับจับไปเลย
ได้ได้ครับ
กันแดดแป้งสีนี้เป็นแพ็กเกจใหม่
อ๋อแพ็กเกจใหม่ใช่ไหมครับโอเคครับ
ให้ไหน
เป็นสีส้ม
อืม
แกง
มา พี่แก ไปกินไอติมมาลูกมา วางในเรื่องรถก็จะไปนะ มีปัญหาการโลกที่เป็นที่แค่ก็หาแต่ตั้งแต่วันหา
อยู่ตรงไหนของเขาใหญ่คะ อายกับบรูกันครับ อารู้แค่ว่าอยู่ที่ The Jazz Villa
เอาทุกคน
แต่ สนุกมาก
เดี๋ยวเด้อขออนุญาต เรียกของก่อนโอ้ยมีน้ำส้มกันก่อน เดี๋ยวเราเมียนของทุกคน นี่ทุกคนมาเดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์ สปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานี้นะครับพี่เล็กแบรนด์โซเรามาดูว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่เราพกมากันในวันนี้นะครับ
อ่า เรียกว่าเป็นคอลเล